ดีน้องๆทุกคนวันนี้มาเจอกับของเล่นของเราอีกแล้วนะคะ ของเล่นเราจะมาเต้นโชว์ให้น้องๆดูกันเลย เริ่มจาก ตัวข้างบนนี่เลยขี่หัว อยู่นี่คือ ducks a ducks dogs เนี่ย โอ้อยากมาหา นี่ dogs นะคะน้องๆ ว้าว ตัวถัดไปของเราจะเป็น duck นี่ โอ้โห เต้นสไลด์ด้วย โอ้ยเต้นสไลด์นี่ มาดูตัวถัดไปของเรา ไดโนเสาร์ นี่ก็ไดโนเสาร์ โอ้โห เล่นด้วยกันวุ่นวายจังเลย นี่ สไปเดอร์แมน ไปไหน โอ้โห โอ้ยวุ่นวายจังเลยตัวนี้แกล้งเพื่อนแล้ว ไดโนเสาร์ ducks สไปเดอร์แมน อีกตัวหนึ่งไดโนเสาร์หนีไปแล้ว โอเคค่ะน้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย